กับเลิกกับอาเล็กค่ะอยากจะพูดอะไรบ้างคะ
ค่ะก็เรื่องเต้ยกับเล็กใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายสำหรับเราสองคนเหมือนกันค่ะก็เป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่ตัดสินใจร่วมกันไม่มีประเด็นของใครเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะเป็นเต้ยกับเล็กไม่มีมือที่สามแน่นอนค่ะ
อืม อืม
มันก็เสียดายเหมือนกันนะคะกับเวลาที่ผ่านมาก็3ปีสำหรับเต้ยเต้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันก็ไม่น้อยเกินไปที่เราจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งเล็กก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอีกคนหนึ่งในชีวิตของเต้ยเหมือนกันค่ะ
อืม
สาเหตุมันเกิดจากอะไรคะ
เต้ยแต่
คือ ในทุกๆ relationship ของคนทั่วไปอะค่ะมันก็จะต้องมีทั้ง เรื่องที่ ดีแบบเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็อาจจะมีการแบบทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างปรับจูนกันบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างเต้ยกับเล็กอย่างเงี้ยเวลาเราสัมภาษณ์เราก็จะพูดตลอดว่าเรามีหลายๆเรื่องที่เราต้องจูนเข้าหากันใช่ค่ะเพราะฉะนั้น คือเราก็เลือกที่แบบจะ save relationship ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีนี้เอาไว้อะค่ะเพราะว่าคือเหมือนแบบ เราทำความรู้จักกันมาในช่วงหนึ่งเนาะ3ปีเราก็จะรู้ว่าเราเป็นยังไงเราเข้ากันได้เข้ากันไม่ได้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะวันนี้มันก็เลยเหมือนแบบมันก็ต้องใช้ความกล้าหาญในการยอมรับมันเหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจทางนี้ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ
อืม
เออ
ที่จะแบบมาทางนี้
ในช่วงก่อน ในช่วงก่อนนี้เต้ยลำบากใจไหมก่อนที่เราตัดสินใจว่าแบบอ่ะเราเลือกทางนี้แล้วที่แบบว่าจะไม่ไปต่อกันอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วอะค่ะสำหรับเรื่องเหล่านี้เนาะคือเต้ยเองก็โตแล้วเนาะก็แบบ30กันแล้วทั้งคู่
อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเราจะตัดสินใจแบบแค่แบบอาทิตย์2อาทิตย์อะค่ะมันก็ใช้เวลาเรา work on ความสัมพันธ์นี้กันมาค่อนข้างเยอะค่ะคือแบบเราสามารถพูดได้เลยว่าเราจะไม่มีคำว่าเอ้ยลุงนี้ทำอย่างนี้ดีกว่าลุงนี้อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าเราสองคนก็แบบตั้งใจเต็มที่กับครั้งนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าการที่เราตัดสินใจทางเนี้ยมันเป็นอะไรที่
ค่ะ
healthy มากกว่าสำหรับเราทั้งคู่แล้วเราเองก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมีอะไรเราก็ยังคุยกันอยู่เสมอค่ะ
ใครเป็นคนขอถอยก่อนอะเต้ย
อย่างที่บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราทั้งสองคนค่ะใช่
ได้คุยกับอาเล็กไหมครับว่าแบบว่าช่วงที่จะออกมาพูดกับสื่ออะไรเงี้ยได้มี
อย่างช่วงก่อนอืม อืม
ค่ะ
การตกลงหรือคุยกันก่อนไหมหรือว่าเต้ยก็ทราบพอๆกับที่คนรู้เลยว่าเต้ยอาเล็กจะออกมาพูดอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ค่ะคือเราคุยกันตลอดค่ะอย่างที่มาเจอพี่ๆทุกคนวันนี้ค่ะก็มีการคุยกับเล็ก
อ่า
อ่า
แล้วตลอดเพราะว่าเล็กเองเขาก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเรามากๆเหมือนกันเพราะว่ากลัวว่าจะโดนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มีการคุยตลอดคือเล็กก็เป็นแบบ
อ่า อืม
ผู้ชายคนหนึ่งในชีวิตเต้ยที่เขาก็น่ารักมากๆมากๆคนหนึ่งเลย
อืม
เสียดายเวลาไหมคะ3 ปีที่ผ่านมา
ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายค่ะแต่ว่าไม่เสียดายที่เราได้รู้เราได้รักกันและรู้จักกันใช่ค่ะ
อืม อย่างก่อนหน้านี้อเล็กมีออกอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์
ค่ะ
แต่ว่าพอมันเป็นช่วงเวลาที่เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วคือเขาเลิกกับเราไปแล้วแต่เขาเลือกที่จะไม่บอกตอนนั้นเพราะอะไรคะเตยเหมือนเขายังพูดเกี่ยวกับความรักว่าเออยังดีอยู่ยังอะไรอย่างเงี้ยแค่ไม่มีเวลาให้กัน
อื คือตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ตอบว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าคือเหมือนจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นมาประมาณสัก3
เออ
เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ด้วยความที่มันโควิดด้วยเนาะเราก็ไม่ได้เจอใครแล้วเราก็โดยส่วนตัวเต้ยกับอเล็กซ์แบบเวลาทำอะไรมันไม่จำเป็นจะต้องมาประกาศหรือว่าอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะค่ะแล้วพอมันถึงจังหวะเหมาะที่มีคนถามพอดีเราก็คุยกันว่าเออเราก็คงบอก
อืม เออ อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องพูดพอดี
เหมาะเจาะ
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะก็
อืม
ตัดสินใจที่จะตอบทุกคนค่ะ
แต่เต้ยก็ทราบใช่ไหมคะว่าเราก็โดนหนักเหมือนกันพอเราโสดปุ๊บก็กลายเป็นแบบอ่ะแก๊งเพื่อนต่างๆถูกโยงว่าอ่ะเราเลิกกับอเล็กเพื่อที่จะไปคบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยลูก
เลิกกับอเล็กเพราะว่าจะมามีแฟนไฮโซ
คือประเด็นไฮโซอะค่ะสำหรับเต้ยอะเต้ยไม่รู้ว่าอะไรคือคำจำกัดความของคำว่าไฮโซเนาะไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงแต่สำหรับตัวเต้ยเองอะถ้าเกิดว่าเต้ยจะ
อืม
ทำความรู้จักใครหรือว่า จะคบกับใครอะประเด็นที่สำคัญมากกว่าคำจำกัดความนี้มันคือคุณค่าของความเป็นคนของคนคนนั้นมากกว่าว่าเขาเป็นคนยังไงเขามีทัศนคติแบบไหนเราเข้าใจกันไหมเราเข้ากันได้หรือเปล่าไลฟ์สไตล์เราไปด้วยกันได้หรือเปล่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่สำหรับเต้ยเต้ยว่าสำคัญกว่านะคะ
เต้ยมี
อืม
ที่
ความเครียดไหมครับที่โดนกระแสโจมตีอย่างด้านนั้นว่ากลุ่มเราต้องคบไฮโซอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะอันเอาเป็นตัวเต้ยคนเดียวเนาะ
ตัวเต้ย
อืม
คือถ้าสมมติว่า เป็นเต้ยเมื่อ3 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคงเครียดแหละแต่ว่าณวันเนี้ยเต้ยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเรารู้ตัวเองดีทั้งคู่เลยนะเต้ยกับเล็กรู้ตัวเองดีว่าเราทำอะไรกันแล้วเราก็
เออ อืม ค่ะ
เราคิดเราตัดสินใจด้วยแบบด้วยสติของเราแล้วจริงๆเราคุยกันแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นอะไรที่ใครจะพูดแบบไหนยังไงไม่เป็นไรคือมันเป็น
อืม อืม
แล้วแต่เขาอะค่ะใช่ใช่
ปล่อยวาง แสดงว่ามันไม่ได้บั่นทอนเราเลยใช่ไหมลูกคือเราใจเราเข้มแข็งพอ
อืม มันก็มีความกังวลนิดนึงนะคะที่ต้องแบบว่าเออมาตอบคำถามหรือว่า
อืม เออ
มาแบบ มีแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบ
อืม
โอเคมากเพราะเรารู้อยู่ว่าเราเป็นคนยังไงเราทำอะไรเราที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเต้ยเครียดไหมครับว่าคนก็จะจับตามองว่าหลังจากนี้เต้ยจะคบใครและจะเป็นไฮโซจริงหรือเปล่า
อืม
คือถ้าสมมุติว่ามันออกเป็นรูปนั้นขึ้นมามันจะกดดันตัวเราไหมอย่างเงี้ยเต้ยเออ
เออ อืม
<chuckles> เออคือเต้ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนคนจะมาพุ่งประเด็นไปว่าแบบเต้ยจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยเป็นอย่างนั้นแน่เลยซึ่งเหมือนแบบโดนทำนายอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อา อะฮะเออ
แต่ว่าณตอนนี้มันไม่มีใครเข้ามาจริงๆค่ะคือเต้ยไม่สามารถรู้ได้จริงๆว่าในอนาคตอ่ะคนที่เข้ามาจะเป็นใครจะเป็น
อืม
ไม่คำจำกัดความคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจะไฮโซไม่ไฮโซจะเป็นในวงการนอกวงการคือไม่มีทางไม่มีใครรู้แน่ๆแบบอนาคตเราไม่รู้อะ
เออๆ อืม
และ
ค่ะ
ยังไม่มีใครแนะนำอะไรเนาะ
อนาคตกับอเล็กล่ะครับจะมีโอกาส
ยังค่ะ
และอนาคตกับอเล็กจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหมครับเพราะหลายๆคนก็เชียร์อยู่อะไรเงี้ย
อืมกับเล็กใช่ไหมคะเรื่องอนาคตมันก็เป็น มันเป็นเรื่องอนาคตมาก ๆ เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเต้ยไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าวันหนึ่งจะเป็นยังไงในอนาคต
เออ
ถ้าเกิดว่าเราจะได้กลับมาเจอกันได้กลับมาคุยกัน มันก็เป็นเรื่องของอนาคตจริง ๆ ที่
อืม
ตอนนี้เราไม่รู้อนาคตจริง ๆ ค่ะ
เออ
อ่ะขอถามเรื่องพ่อของแต้ว
เรื่อง
พ่อของแต้ว
บ้างค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจพี่แต้วเป็นยังไงบ้างถ้าที่เราได้ไป
อืม
คุยอยู่กับ
พี่แต้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้ว เรื่องการสูญเสียมันก็ไม่ใช่เรื่องที่คือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าอย่างพี่แต้วเองก็คือต้องแบบยอมรับเลยว่าพี่แต้วเข้มแข็งมากๆจริง
อืม ค่ะ
ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ดีขึ้นทุกวี่ทุกวันเนาะคุณแม่นิดพี่เต๋าเองก็ดีขึ้นทุกวันค่ะ
ตัวเองได้ช่วยให้กำลังใจในแต่ละวันเขายังไงบ้างเหมือนได้ไปช่วยงานเกือบทุกวัน
อืม
ค่ะ ก็มีไปช่วยงานเรื่อยๆค่ะ อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยค่ะ แต่ว่า
อืม
หลักๆแล้วครอบครัวพี่แต้วได้กำลังใจดีมากๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างคะ
เต้ยเหรอคะ
ให้กำลังใจเพื่อนกันยังไงบ้าง
ตั้งแต่วันแรก
ก็ไปช่วยค่ะ ไปช่วยงานมีอะไรก็ไปช่วย จริงๆเราไม่ได้มีแค่เต้ยไปช่วยค่ะ เจมส์จิก็มีไปช่วยนะคะ พี่แดง พี่ออฟ
อืม
แล้วก็พี่ปูปริศนา คือทุกคนพร้อมใจที่จะไปช่วยงานของพี่แต้วกันหมดทุกคนเลยค่ะ
อืม
อย่างก่อนนั้น